สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฝนนะคะ ในช่องสวนอุ่นดินค่ะ Philodendron White Wizard ค่ะ ซึ่งเรานะคะสามารถขยายพันธุ์เขาได้ด้วยวิธีที่ง่ายมากๆนะคะ เพื่อเป็นการล่อรากเขาค่ะ ถ้าสมมติว่าเรานะคะไม่ได้ทำการล่อรากไว้ตั้งแต่ต้นนะคะ เราจะทำยังไงได้บ้าง เพื่อนๆนะคะ เคยสงสัยได้เคยสงสัยไหม เดี๋ยววันนี้นะคะ ฝนจะมาไขข้อข้องใจนะคะว่า Philodendron White Wizard นะคะ นอกจากวิธีการชำข้อนะคะ หรือว่าการยกยอดเนี่ย เรานะคะยังขยายพันธุ์เขาหรือว่าล่อรากเขานะคะได้ด้วยวิธีไหนนะคะ และนี่นะคะก็จะเป็น Philodendron White Wizard นะคะ ลักษณะของ White Wizard เนี่ยก็เขานะคะจะมีเป็นใบที่มีลักษณะใบกลมนะคะ เป็นใบกลม แล้วก็กาบใบนะคะจะเป็นสีขาวๆค่ะแบบนี้ เห็นไหม นี่นะคะก็จะเป็นลักษณะของ White Wizard นะคะ จะเป็นตัวด่างขาวนะ แล้วตัวฟิโลต้นนี้นะคะ ของฝนเป็นไม้เนื้อเยื่อ ซึ่งไม้เนื้อเยื่อนะคะ ข้อดีของเขาเลยก็คือ ตัดแล้วตัดอีกตัดได้ไม่รู้จักจบนะคะ เพราะว่าต้นเนี้ยฝนได้มาแบบเป็นเป็นไม้แบบเอ่อเป็นไม้เนื้อเยื่อที่เขามาเป็นแบบกอนะคะ แล้วฝนเนี่ยก็ตัดแยกขยายเขานะคะ ออกไปหลายครั้งมากๆแล้ว แต่เขานะคะก็ยังแตกใหม่ออกมาเรื่อยๆเลยละค่ะ นี่นะคะเนี่ยแตกมานะคะ นี่ก็แตกมาอีกนะคะ ส่วนเจ้าต้นนี้นะคะ ฝนก็แยกต้นขายไปแล้วนะคะ แล้วก็ยังเหลือต้นหนึ่งไว้ ซึ่งลักษณะของเขาเนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะคะ ก็คือจะเห็นว่าโคนต้นนะคะ นี่โคนต้นตรงนี้ จะมีลักษณะที่เล็กมากๆ จะทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถพยุงตัวได้นะคะ วันนี้ฝนจะมาแก้ไขให้เขาทั้งหมดเลย ทั้งขยายพันธุ์ล่อรากแล้วก็เปลี่ยนกระถางนะคะ อ่ะ เดี๋ยวฝนนะคะจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการชำแบบล่อรากอีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่ง่ายมากๆเลยนั่นก็คือการชำด้วยน้ำค่ะ นี่นะคะที่ฝนชำไว้นะคะ ก็จะเป็นเซตนี้ ในนี้นะคะก็จะมีสแฟกนัมมอสนะคะ จะเป็นสแฟกนัมมอสผสมกับน้ำยากันรา แล้วก็น้ำยาเร่งรากนะคะ ใส่ไว้ในนี้เลย ส่วนเทคนิคของฝนนะคะ เล็กๆน้อยๆเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะคะ ในการที่ฝนจะ ทำการตัดนะคะ ตัดต้นฟิโลเดนดรอนนะคะ ไปชำหรือว่าไปล่อรากเนี่ย ก็จะเน้นว่าเขาจะต้องมีรากอากาศนะคะ แต่ว่าอย่างต้นอย่างข้อนี้นะคะ รากอากาศเนี่ยเขาทะลุลงไปในวัสดุปลูกแล้วเห็นไหม เขานะคะก็จะมีรากอากาศที่ยาวเป็นรากที่สามารถหาอาหารได้แล้วนะคะ อย่างเงี้ย เรานะคะก็จะนำลงปลูกเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าฝนนะคะก็จะแช่น้ำยาเร่งรากเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปลูกทีหลังนะคะ เพื่อเป็นการกระตุ้นแล้วก็ช่วยให้เขาเนี่ยแข็งแรงได้เร็วขึ้น ใบเขานะคะจะได้ไม่โทรมเนาะอ่ะแล้วนี่นะคะก็จะมีต้นเล็กๆนะคะที่ออกมาอีก พวกนี้นะคะเป็นต้นที่ออกมาจากการ เอ่อจากข้อเล็กๆนะคะ ของไม้เนื้อเยื่อ ที่ฝนนะคะ เลี้ยงตั้งแต่เล็กนั่นเอง พวกไม้เนื้อเยื่อเนี่ยเขาตอนที่ไม้ของเรานะคะเขาต้นเล็กๆเนี่ยข้อเขาจะถี่มาก ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราตัดออกนะคะ เขาก็จะมีเอ่อข้อใหม่ข้อนะคะ ที่พร้อมจะให้ตาเนี่ยออกมาได้อีกนะคะ นี่มานี่ก็ได้อีกแล้วนะคะ อีกหนึ่งต้น อ่าแช่ไว้ก่อนนะคะ แช่น้ำยาเร่งรากเอาไว้ แล้วส่วนที่เหลือส่วนที่เหลือนะคะ ตรงนี้โอ้โหเห็นไหมไม่อยากจะบอกเลยว่าส่วนที่เหลือตรงนี้นะคะ ก็ยังมีรากอากาศอีกเยอะเลยนะ เราสามารถตัดได้ทุกข้อเลย และอย่างหนึ่งก็คือ ข้อเล็กๆของเขานะคะ ที่อยู่ข้างในนี้นะคะ ก็มีตาใหม่เป็นต้นใหม่นะคะ ขึ้นมาแล้ว แต่ฝนนะคะก็จะทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะ ยังไม่ได้จะทำอะไรกับเขามากมายนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เราปล่อยไว้ก่อนได้ นะคะ เอาไว้ทำจำนวนคราวหลังก็ได้เราไม่ต้องรีบนะคะ ส่วนอันนี้ฝนนะคะก็จะทำการตัดเขาออกมาก่อน เวลาตัดนะคะก็ให้ตัดแบบระวังนะคะ ระวังหนึ่งก็คือระวังตา สองก็คือระวังรากอากาศของเขานะคะ นี่ได้แล้ว อันนี้นะคะเป็นรากอากาศอ่า สามารถที่จะเป็นรากหาอาหารได้แล้วนะคะ อย่างนี้ อ่าวางไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง ส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีอีกหนึ่งตอ ตรงนี้นะคะจะเป็นตอของเขานะคะที่เหลืออยู่ ฝนก็จะทิ้งไว้แบบนี้ เพราะเดี๋ยวเขานะคะก็จะออกต้นนะคะขึ้นมาใหม่ค่ะ อ่าเราจะทิ้งไว้แบบนี้นะคะ ก็ต้นนะคะที่เราตัดออกมาเนี่ย จะปลูกแบบนี้เลยก็ได้นะ จะได้เป็นฟอร์มที่ใหญ่นะคะ เพราะว่าเขามีรากอันนี้แล้ว หรือว่าถ้าเราแบบอยากทำเป็นทำจำนวนนะคะ ให้เราเนี่ย นับจากตรงยอดนะคะ ลงมาสามใบก็คือใบที่หนึ่งใบที่สองและใบที่สามนะคะ ใต้ใบที่สามเราตัดเลยค่ะ ตัดนะคะ อ่าเดี๋ยวฝนจะตัด และที่สำคัญนะคะ ต้องดูด้วยว่าเขามีรากอากาศหรือยัง อ่า อย่างนี้นะคะ มีรากอากาศแล้ว เราก็ตัดได้เลย พึบ นี่นะคะ Philodendron White Wizard นะคะ เนื้อข้างในจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะ และเห็นไหมคะว่าเขามีรากอากาศแล้ว โอเค แช่ไว้ก่อนค่ะ และส่วนตรงนี้นะคะ เราฝนเนี่ยจะตัดเป็นข้อข้อข้อเลยนะ เพราะว่า เราจะทำจำนวนนะคะ โดยปกตินะคะ พวกฟิโลเดนดรอนตระกูลเนี้ยจะใช้เวลานะคะ ในการที่เขาจะแตกข้อออกมาใหม่นะหรือว่าแตกยอดใหม่มานะคะ ประมาณสองเดือนเนาะ อ่ะก็ถึงนะคะจะเริ่มแตกยอดใหม่นะคะ เดือนถึงสองเดือนขึ้นอยู่กับวัสดุปลูกด้วยแหละ แล้วก็ปุ๋ยนะคะ แล้วก็อุณหภูมิด้วย ถ้าเป็นอุณหภูมิที่ดีที่เขาชอบนะคะ เขาก็จะแตกออกได้ไวขึ้นนะ อย่างอันนี้นะคะก็ตัด อย่างอันนี้เห็นไหมคะ เขามีรากอากาศอยู่ตรงนี้ แต่ตรงเนี้ย สองข้อนี้นะคะ มีรากอากาศ แต่ว่ารากอากาศของเขาแห้งนะคะ ฝนก็เลยจะตัดตรงข้อนี้ และให้สองอันนั้นเขาแบบไปอยู่ด้วยกัน อ่าโอเค เห็นไหมคะได้แล้วอีกหนึ่งนะคะอันนี้มีรากอากาศนะ จุ่มไปเลยค่ะ เรานะคะจะทิ้งไว้แบบอยู่ในเนี้ยอยู่ในน้ำยาเร่งรากน้ำยากันรานะคะ แช่ไว้แบบเนี้ยอาทิตย์หนึ่งถึงสองอาทิตย์ก็ได้นะคะ จนเขามีรากแล้วเราค่อยย้ายลงมาปลูกก็ได้ นะคะ หรือว่าเราจะแช่แค่แบบเป็นการกระตุ้นให้น้ำยาเร่งรากนะคะเขาเอ่อซึมเข้าไปใน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะลำต้นนะคะ ตามแผลที่เราตัดเนี่ยเพื่อให้เขานะคะเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นแตกรากใหม่ได้เร็วขึ้น แล้วก็ต้นไม้ต้นของเขานะคะใบของเขาไม่โทรมไม่ทิ้งใบก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยว่าเราจะเอาแบบไหนแต่สำหรับวันนี้นะคะ ฝนนะคะจะแยกเป็นสองชุด ชุดหนึ่งนะคะ ฝนจะแช่น้ำยาเร่งรากเอาไว้และอีกหนึ่งชุดนะคะ ฝนก็จะมาทำการปลูกเลยค่ะ และสำหรับวัสดุปลูกนะคะ ที่ฝนจะใช้ในคลิปนี้ก็จะมีดังนี้ค่ะ อ่ะฝนจะใช้ขุยมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าวนี้แช่น้ำแล้วนะ แล้วก็เพอร์ไลท์นะคะ อย่างที่สามก็คือเอ่อเศษถ่านนะคะ เป็นถ่านโปะเป็นถ่านป่นที่แบบเราล่อนเอา เอ่อชิ้นใหญ่ๆออกแล้วนะคะ เขาก็จะเป็นแบบเหมือนถ่านป่น เราใช้ในส่วนนี้นะคะ แทนดินเลยก็ได้ หรือถ้าบางคนนะคะจะใช้เป็นมูลไส้เดือนหรือใบหมัก หรือเอ่อใบก้ามปูหมักก็ได้นะคะ อะไรก็ได้แต่เนี่ยฝนใช้ถ่านแทนวัสดุปลูกที่เป็นดินเลยนะคะ ฝนก็คลุกเคล้าได้เข้ากันพอสมควรแล้วนะสำหรับวัสดุที่เราจะใช้ ปลูกใช้ชำนะคะ เจ้าต้น Philodendron White Wizard นะคะ ทีนี้ฝนนะคะจะใช้เป็นถ้าเป็นตัวไม้ข้อนะคะ ก็คือชำข้อแบบนี้อ่ะชำข้อแบบนี้นะคะ ที่มีรากอากาศมาแล้วแบบนี้ หักไหมเนี่ย โอ้หัก my god อ่ะแบบนี้นะคะ ฝนก็จะใช้กระถางขนาด สองนิ้วแบบนี้ก่อนนะคะ เนื่องจากว่าถ้าเราใช้กระถางที่ใหญ่เกินไปจะทำให้เขาเนี่ยมีความชื้นมากเกินไป แล้วก็อาจจะทำให้เน่าได้นะ ฉะนั้นนะคะ ฝนจะใช้เป็นกระถางไซส์แค่ประมาณสามนิ้วนะคะ อ่ะ อย่างนี้โอ้รากหักเสียดายมากนะคะ อันไหนรากหักนะคะ ฝนก็จะแช่ไว้ก่อน อันไหนรากยาวๆแล้ว ฝนก็จะปลูกเลยนะคะ เดี๋ยวดูก่อน อย่างอันนี้นะคะ รากยาวแล้ว ปลูกเลยค่ะ นี่นะคะ ปลูกเลย ปลูกเลย เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการปลูกแล้วก็วัสดุที่ฝนใช้ในการปลูกเพื่อชำนะคะ เป็นวัสดุชำนั่นเองสำหรับวิโด Philodendron White Wizard นะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ส่วนถ้าเป็นไม้ยอดล่ะ ไม้ยอดนะคะ ถ้าเป็นไม้ยอดฝนจะใช้กระถางที่มีขนาดไซส์นะคะ ใหญ่ขึ้น อย่างนี้นะคะ ฝนก็จะใช้เป็นกระถางขนาดสี่นิ้ว นี่นะคะ เป็นกระถางไซส์นี้ นะคะ ใส่ลงไปอย่างนี้เลยเวลาใส่นะ เราก็จะใส่วัสดุปลูกนะคะ รองลงไปก้นกระถางก่อน แล้วเรานะคะก็จะนำต้นของเขาลงไปเลยค่ะ สำหรับฟิโลเดนดรอนนะคะ ถ้าเราจะไม่อบก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาแข็งแรงแล้วก็เออไม่ไม่ค่อยทิ้งใบนะคะ ฝนจะไม่ค่อยได้อบนะคะสำหรับฟิโลเดนดรอน อ่า อย่างนี้นะคะ ก็ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เลย อ่า โอเค นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการปลูกไม้ยอดนะคะ ของ Philodendron White Wizard ค่ะ เรานะคะก็เพียงแค่ พอปลูกเสร็จแล้วเนี่ยฝนก็จะนำเข้าไปไว้ในที่ร่มแล้วก็รดน้ำนะคะ ทุกวันเพราะว่าขุยมะพร้าวนะคะเขาจะเก็บกักความชื้นแต่ว่ามันก็จะแห้งเร็วเหมือนกันเนาะเรานะคะ ก็จะต้องอย่าให้เขาแห้งนะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่เขาต้องการน้ำเพื่อเพิ่มความชื้นให้กับระบบรากของเขานะคะ จะได้เป็นการกระตุ้นให้รากของเขาเนี่ยออกใหม่ได้ดีขึ้นค่ะ เท่านี้เองนะคะ แล้วก็ฝนนะคะก็จะรดเขาด้วยน้ำยาเร่งรากนะคะ สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง แล้วก็จะให้ปุ๋ยทางใบนะคะ หลังจาก ชำแบบนี้นะคะ ได้แล้วประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ ก็จะเริ่มให้ปุ๋ยทางใบ แล้วก็รดด้วยน้ำยาเร่งรากนะคะ เพียงแค่นี้เองค่ะ ต้น Philodendron White Wizard ของเรานะคะ เขาก็จะเจริญเติบโตได้อย่างดีเลย แล้วก็เมื่อเขานะคะแทงหลอดใหม่ออกมา ก็แปลว่าต้นของเขาเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีแล้ว รากเขาสมบูรณ์แล้วนะคะ เรานะคะก็นำออกมาจำหน่ายได้เลยค่ะ และในส่วนของ ต้นนะคะอ่าหรือว่าข้อหรือยอดนะคะต่างๆที่ฝนชำเอาไว้ในน้ำแบบนี้นะคะ ฝนก็จะชำทิ้งไว้ประมาณสองสัปดาห์ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะ แล้วก็จะย้ายเขาลงปลูกในวัสดุปลูกนะคะ เพราะว่าหรือว่าอาจจะไม่ต้องถึงก็ได้ เพื่อนๆลองยกดูอ่ะอย่างยกดู อุ๊ยวันนี้ฉันยกดูซิเป็นยังไงบ้างอ่ะถ้าเธอแบบเริ่มมีรากนะคะ เป็นแบบว่าปลายรากนะคะ ปลายรากของเขาเนี่ยเริ่มมีสีขาวๆนะคะ แตกต่างจากรากอากาศเดิมนะคะ มันจะมีลักษณะที่แบบว่าปลายรากเขาอะจะเป็นสีขาวๆอะแปลว่าเขานะคะมีการเจริญเติบโตต่อมาแล้ว ฉะนั้นนะคะ ถ้าแค่มีปลายรากขาวๆออกมาเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถย้ายลงกระถางเพื่อปลูกได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องรอให้รากของเขานะคะ ยาว เราก็สามารถที่จะย้ายลงปลูกได้เลย อาจจะใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เท่านั้นนะคะอ่ะโอเค และสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝนก็มาแบ่งปันวิธีการขยายพันธุ์นะคะ แล้วก็วิธีการชำเพื่อล่อรากนะคะ ให้กับ Philodendron White Wizard หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนค่ะ เดี๋ยวเรานะคะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปของสวนอุ่นดินนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ